ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ อ่าคลิปนี้นะคะก็จะถ่ายให้เห็นนะคะว่ามี เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ถามหาอีเป๋นะคะอีเป๋ออกมาเร็วๆเป๋ก็อยู่กับพอลลี่นะคะ อีดำก็อยู่กับพอลลี่ <laughs> แล้วก็มีมาเพิ่มอี อีไวกี้กับบักไทเกอร์นะคะเป็นตอนนี้นะคะอยู่ในความดูแลของพอลลี่สี่ตัวนะคะหมานะคะที่นี่เนาะ นี่คือเป๋เป๋ เถ่าแหงโอ้ยอืมอืมอืมเถ่าแหงโอ้เนาะ อืม เป๋นี่มันมันเป็นหมาพิการ <laughs> นะคะแต่กินเยอะมากกินข้าวเป็นหม้อเด้อ กินข้าวทีเป็นหม้อนะจ๊ะเป็นขี้เหือนนี่เป็นขี้เรือนนี่ทุกปีพี่น้องเลยอืมนะจักสิแก่จังใดนะ ซื้อยามาฉีดให้แล้วนะ ฉีดให้ทุกปีแต่ก็เป็นทุกปีอืมมันเหมือนเป็นเป็นโรคที่ที่แก้ไม่หายนะคะแต่ตัวอื่นนี่ก็ ก็ ก็มา มานี่มา นี่อันนี้คือไทเกอร์จ้า ไทเกอร์น้อยบักบักลายบักเสือบักก็เลยเอิญมันว่าไทเกอร์นะคะนะ นี่ นะอีไบกี้ก็ขาเป๋โดนรถชนออกไปซาดที่ถนนนะคะ แต่ว่า นานแล้วหายแล้วแต่ว่าขาก็ยังเป๋อยู่ หมายถึงแผลหาย แต่ขาหัก อันนี้อันนี้นะคะบักไทเกอร์เนี่ย อ่า มันจะชอบตามพอลลี่เวลาพอลลี่เข้าป่าหรือว่า ไปหาหน่อไม้ไป เนี่ยลงไปข้างล่างนี่มันจะเดินตามเนาะอืมถ้าเห็นอะไรมันก็จะเห่าให้ส่งสัญญาณให้เรา นะคะ จะเป็นหนุ่มละ เลี้ยงก็เลี้ยงพอลลี่เลี้ยงหมาเลี้ยงหมาเฝ้าบ้านนะเออไม่ได้เลี้ยงเป็นเอ่อ หมา เขาเรียกอะไรนะ หมาอยู่ในห้องแอร์หมาน่ารักหมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะนี่เราเลี้ยงแบบปล่อยอะ เลี้ยงตามมีตามเกิด <laughs> ข้าว อาหารก็จะเป็น ข้าวเหนียว คลุกน้ำแกงที่เรากินเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม <coughs> อู้ น้ำยางเต็มกระโปงคักแท้อันนี้ โอ้อันนี้ มันจะล้นละ จะล้นละ นะ โอ้ตัวนี้ก็จะล้นเหมือนกัน คนกรีดยางคือว่ามาหยอดน้ำกรดอันนี้ อืม นะ นี่ก็จะล้นเหมือนกัน นะ อะไรเป๋ อืมอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหน อืม เป็นจังได อืม อีไอ้บักเกอร์มันก็จะโตกว่าบักเป๋แล้วตอนนี้ <laughs> หมาปีเดียว <laughs> ไอ้เป๋นี่แก่แล้วนะเออรุ่นแบบ รุ่นปู่อ่ะไอ้เป๋อ่ะ ค่ะ วันนี้วันนี้ฝนไม่ตกนะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ดูฝนตก น้ำขัง เรามาดู มาดูกลุ่มนี้ <laughs> สมาชิกในกลุ่มนี้ <laughs> บิ๊กบับเอ้ย บิ๊กบับเอ้ย บักบับเอ้ย อืม อันนี้บักสายลม ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ได้พาไปกินหญ้าสด ก็จะกินแต่ฟางเนาะ มันเลยจะดู ดูแบบไม่เต็มเท่าไหร่ อะไรครับ อืม อะไรครับ แย้งหยัง แย้งหยัง แย้งเบิงหยัง อืม อยากให้รูป ให้ทักทาย อันนี้สายลมนะคะ พี่ชายของบิ๊กบับ พี่ชายของบิ๊กบับ เอาสเลีย อืม อยากเลีย ทักทาย อยากเลีย โอ้ย ลิ้นคือสะ คือสากแท้ คือหยาแท้ ลิ้นนั่นน่ะ อือ อือ โอ้ย <laughs> ลิ้นคือหยาแท้ บักไห้ อืม ไป อืม ไปใช้แล้วบักเกอร์ อันนี้ก็จะเป็นหนุ่มแล้ว พร้อม พร้อมผสมพันธุ์เฮ็ดจังไดคือเงียงคอจังซี่ล่ะ ฮะ เอียงคอจังซี่ล่ะคะ มาเบิงพระเอกของเฮา บิ๊กบับ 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 สีจะต่างจากเพื่อนนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น อ่า อ่า ลูกควายที่มีสายพันธุ์พัฒนามาแล้วนะคะ บักบับเฮ็ดอุลูดอยู่ เฮ็ดอุลูดอยู่ นี่ เดี๋ยวก็จะมีน้องแล้วนะ เดี๋ยวพอลลี่จะต้องไปเช็คว่าบัวทองมันผสมกับ เอ่อ ช้างอุดรวันที่เท่าไหร่แล้วมันใกล้คลอดหรือยัง เพราะว่ามันจะมีใบเซอร์มานะคะ ในท้องนี้นะ อืม หุย หุย เป็นจังไดใกล้คลอดหรือยังล่ะ บับ เด็กชายบิ๊กบับ เขาเริ่มยาวแล้ว บิ๊กบับ นอนตาบอาบแดดบ่ลูกวะ นอนอาบแดดเหรอจ๊ะ จะหลับนะนี่ ถ้าสมมุติว่าเกาให้ นางก็จะหลับ จ้า บิ๊กบับ ใจเบิ้ง บ่ได้ไปเล่นน้ำเล่นไหนอยู่ใส่เลยเนาะอืม บ่ไปเล่นน้ำเล่นไหนอยู่ใส่เลย อืม เอาสนอนนอนเบิ้งสิเกาให้ สิเกาให้อ่ะ อืมอืม อืม อย่าให้เกาได้อันนี้ อย่าให้เกาได้อันนี้ อืม เดี๋ยวกันรับ เกิมอย่าไปใกล้เด้อเขาดีดใส่เด้อ ลายแม้กระทั่ง <laughs> ลายแม้กระทั่งไข่ <laughs> เอานอนสินะเออนอนลงเอ็มเอ็ม เอ็มเร็วๆ เอ็ม อยากนอนอยากนอน อยากนอนแล้วก็ อยากให้เก่าให้ อืม เก่าให้ โอ้ย มุนมาแล้วสายไฟน่ะนะ แล้วมาสีฝุ่นไปสีต้นมานั่นฝุ่น ตายตาย โอ้ มันมาสีเสาอัน ลูกแค่ยังล่ะ อุ้ยแมงอันนี้แมงอันนี้แมงอันนี้ แมงอันนี้ อืม แมงเลือด นอนละแม่ อืม นอนค่ะนอน มีไฟตรงนี้บ่ โอ้ เบิ่งเบิ่ง ขี้ตานั่น บิบบับ สิสูงสูงสูงได้อีกกว่านี้บ่ ตอนนี้ยังไม่ได้เต็มที่นะ สีเขาสวยค่ะ สีสวยสีดอกเลา ค่ะ แม่บัวท้องเฮาทองเอ็ดเป็ดอยู่พุ่น ปีนี้สิได้สาธุให้มันได้ตัวเมียแน่เนาะบับเนาะ จึงได้น้องสาวเนาะบับเนาะ อืม ไปหาอาบน้ำกันเนี่ย ลงไปเล่นน้ำอยู่ห้วยพุ่นน้ำลายแท้ นี่แม่บัวทอง ของเรา อุลูดอาลาดใกล้คลอดแล้วมั้งเดี๋ยวต้องไปเช็คดูในใบ ใบผสมนะคะ ไงทีเดียวนี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ